สวัสดีครับผมนายประยูรรับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพงเกิดเมื่อ วันที่ 10 ตุลาคม 2504 ปัจจุบันอายุ 61 ปี ทำงานของผมก็ บรรจุเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2524 ที่โรงเรียนบ้านโพงสมัยก่อนโรงเรียนบ้านโพงนั้นเป็นที่กันดารมากถนนก็ไม่มีทางเข้ามานะครับก็ได้ดูแลเด็กนักเรียน จนกระทั่งปี 2549 ได้มีโอกาสได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระแมดก็ออกจากโรงเรียนบ้านโพงไปอยู่ที่อำเภอไพรบึง ในเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเด็กอยู่ประมาณ 40 คนแล้วก็ทำหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านกระแมดนั้นเป็นเวลา 2 ปีกับ 9 เดือน และก็โรงเรียนบ้านโพงย้าย ตำแหน่งว่างของผู้บริหาร แล้วก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่นี่เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2552 และก็ได้ทำหน้าที่ อยู่ที่นี่ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็จะเกษียณที่นี่ ในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจในการทำงาน ด้วย ความเป็นครูและความรับผิดชอบ ได้ทำหน้าที่อย่างนี้สุดและก็ส่งเสริมทางด้านการศึกษาในเรื่องของการริเริ่มการ ก่อตั้งและสร้างโรงเรียนมัธยม คือโรงเรียนสะเดาใหญ่ประชาสรรค์และก็มีความภูมิใจที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เรียนจบและก็ทำหน้าที่รับราชการ ได้หลายคนเป็นความภาคภูมิใจของความเป็นครูความเป็นผู้บริหารที่ดูแลชุมชนและก็ได้ดูแล นักเรียนโรงเรียนบ้านโพงจนนาทีสุดท้าย สำหรับความภูมิใจและความรู้สึกที่ดีที่มีโอกาสได้ เกษียณอายุราชการ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใจบุญ ชุมชน ผู้นำและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ท่านดร.อภิชา ระยับศรีอุปนายก สมาคมชาวศรีสะเกษและ ท่านสมศรีดวงศิลป์ผู้เคยดำรงตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาใหญ่ทำให้มีทุนมีงบประมาณในการพัฒนาเพื่อสร้างสื่อในบริเวณโรงเรียน ตั้งแต่ รับ หน้าที่ในการ เป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ไม่ว่าจะแหล่งเรียนรู้ต่างๆและก็ป้ายสื่อการเรียนการสอนเพื่อความรู้กับ นักเรียน ว่าเราได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบบริบทต่างๆเราได้มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับในส่วนนี้ ไม่เคยคิดนะว่าจะสามารถอยู่จนมีอายุได้จนเกษียณแต่สิ่งที่ได้ทำหน้าที่และก็สร้างบุญให้กับนักเรียนให้กับชุมชนสามารถ ยืนหยัดและ อยู่ได้จนครบเกษียณ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้บริหารในกลุ่มสะเดาใหญ่ตาอุด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เกษียณร่วมกันเคยอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็ท่านประธาน ถือว่าต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ดูแลและได้ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินการในการ จัด ทำและก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบเพื่อเป็นโรงเรียนถึงแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เป็นโรงเรียนที่ ทำให้บริบทสวยงาม ถ้าสมัยก่อนนั้นจะมีแต่ดินมีแต่ลูกรังมีแต่อะไรต่างๆแต่สมัยนี้ก็ปรับเปลี่ยนเพื่อเป็นสิ่งนี้ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือเคยเป็นผู้นำทางด้าน การจัดการแข่งขันกีฬาของตำบลสะเดาใหญ่ เราสามารถนำเยาวชนและก็ บ่มนิสัยของเยาวชนทำให้ ชุมชนของเราอยู่อย่างมีความสุข และก็ ภาคภูมิใจที่ วันนี้ ได้ยินทราบว่า ท่านผู้มีเกียรติ ท่าน ดร.อภิชา ริยศรี จะเดินทางมาเป็นประธานในงานวันนี้ก็รู้สึกมีความภูมิใจอย่างยิ่ง นะครับและก็มีคุณครูและก็สมาชิกต่างๆที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตถึง3วัดใหญ่ด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ว่า เป็นขวัญและกำลังใจน่าจะอนาคต ไม่ต้องคิดถึงเรื่องของการศึกษาอีกแล้วเพียงแต่ว่าเราเป็น พลังเป็นขวัญและกำลังใจให้คน รุ่นหลังเขาได้เดินเส้นทางได้ทำหน้าที่เป็นครูมืออาชีพให้ได้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านประธานให้ครูบาอาจารย์ให้ท่านผู้บริหารทุกท่าน จงทำหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์ตาม ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จากทางการก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและร่ำรวยร่ำรวยครับ
จ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้
สวัสดีครับผมนายบุรี หาพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเดาใหญ่ เกิดวันที่ 9 ตุลาคม 2504 ปัจจุบันอายุ 60 ปี 9 เดือน
ให้ครู
ประวัติการทำงานกับผมได้บรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโนนกาหลงน้อย ตำบลนาโพ อำเภอบุญริกจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2525 หลังจากนั้นก็ดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนกาหลงน้อยเป็นเวลาประมาณ 7 ปี และได้ย้าย มาดำรงตำแหน่ง เป็นอาจารย์หนึ่งที่โรงเรียนบ้านตาอุดเมื่อปีพ.ศ. 2532 และดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านตาอุดเรื่อยมา ปีพ.ศ. 2539 ผมได้สอบ เป็นเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งครูใหญ่ และได้ไปดำรงตำแหน่งที่ โรงเรียนบ้านโคกเพชร ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2539 ต่อมาปีพ.ศ. 2540 ได้ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเรียม และได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ หลังจากนั้นปีพ.ศ. 2544 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านจะกง และได้ปรับตำแหน่ง ปรับปรุงตำแหน่งเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการ อยู่ที่โรงเรียนจะกงวิทยา เป็นเวลา 9 ปี 10 เดือน เมื่อปีพ.ศ. 2554 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนบ้านสะเดาใหญ่ และได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านสะเดาใหญ่ จนถึงปัจจุบัน นับเวลา 9 ปี ก็ขอไปครับ 10 ปี 9 เดือน เนื่องในโอกาสที่กระผมจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 ครั้งนี้ กระผมเองในฐานะที่รับราชการมาเป็นเวลาค่อนข้างจะนาน 40 ปี กับ 4 เดือน 20 กว่าวัน ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่กระผมเองภาคภูมิใจ ซึ่งผมรับราชการในตำแหน่งครูสายผู้สอนเป็นเวลา 14 ปี และ ได้ ปรับปรุงตำแหน่งเป็นตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนตำแหน่งครูใหญ่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ตำแหน่งผู้อำนวยการ เป็นเวลา 26 ปี ก็ เป็นสิ่งที่ จะเรียกว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเหมือนเวลา สั้นๆเวลาที่ยังไม่มาไม่ถึงนั้นเหมือนจะยังอีกไกลยาวนาน แต่นับถึงวันนี้กับผมก็มีความภาคภูมิใจที่ ได้ทำงาน ได้ รับใช้ องค์พระราชาในนามข้าราชการ ที่กับผมภาคภูมิใจ ก็ ความสุขของผม ที่ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการทั้งสายครูสายผู้สอน และตำแหน่งผู้อำนวยการนั้นก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็ภาคภูมิใจ ก็ฝากน้องๆที่เป็นข้าราชการทุกคนว่าการเป็นข้าราชการนั้นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เป็นเกียรติอย่างยิ่งถึงแม้ว่าเราจะเป็นอาชีพที่ไม่ร่ำรวย แต่เราก็เป็นอาชีพที่ สอนคน ยก ระดับวิญญาณจิตวิญญาณของคนให้สูงขึ้นเป็นอาชีพจะเรียกว่าอาชีพชั้นสูง ถึงแม้ว่ารายได้เราอาจจะสู้ อาชีพอื่นๆเขาไม่ได้ แต่ความสุขของเราก็คือเห็น ลูกศิษย์ลูกหาของเราเห็น ชุมชนของเราประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรือง อาชีพเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ พวกเรามีความภาคภูมิใจ และก็ขออวยพรให้ น้องๆข้าราชการทุกคนหรือคนที่ยังไม่ ได้เป็นข้าราชการก็ขอให้ได้เป็นข้าราชการเร็วๆแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างดีที่สุด ครับก็ขอขอบคุณครับ
เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าธงพื้นเก่าพลิ้วเบา บนเสาไฟ เด็กน้อยน้อยยืนตรงหน้าธงไทยพลิ้วสวัยเป็นสง่าป่ากันดารครูลำดวนใจดีเกรด42นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชานเป็นแสงเทียนส่องป่ามา
ครับเรียนท่าน ผู้บริหารเพื่อนผู้เกษียณคณะครูบุคลากรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายสาครพิมพรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระเบิกตาฮี เกิดนะครับ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ครับ ปีนี้ก็อายุ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ ประวัติการทำงานนะครับผม ทำงานครั้งแรกนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โรงเรียนบ้านตะคงนะครับใช้วุฒิปริญญาตรีนะครับ ปีนั้นสอบ2 ครั้งนะครับเพราะครั้งแรกนี่ เป็นโมฆะนะครับเนื่องจากมีการทุจริตนะครับ แล้วก็ย้ายมานะครับ ทำงานที่นั่นได้2 ปีกว่าก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านระเบิดตะหิงนะครับ เป็นผู้สอนที่โรงเรียนบ้านระเบิดตะหิงนะครับจนถึงปี การศึกษา 2549 นะครับก็ได้เป็นผู้บริหารได้ไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนบ้านบัวบกซึ่งอยู่ในกลุ่ม ตะเคียนลมศักดิ์นะครับ อยู่ที่นั่นนะครับได้2 ปีกว่า ก็ย้ายมาเป็นผู้บริหารที่โรงเรียนบ้านระเบิดตะหิง นะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับตลอดชีวิต ราชการนะครับก็ วนอยู่3โรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนแรกโรงเรียนบ้านตะคง โรงเรียนบ้านระเบิดตะหิงและโรงเรียนบ้านบัวบกครับ เนื่องในโอกาสที่ ตนเองได้เกษียณราชการในปีนี้นะครับ มีความรู้สึก มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับหลายอย่างทั้งว่า ตัวเองนั้นอยากทำงานต่ออยากช่วย มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นควรพอแล้ว นะครับ แต่ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง ทั้ง เรื่องการศึกษาของโรงเรียนที่มีบุคลากรน้อย นะครับกลัวว่าเด็กๆนั้น จะได้รับการพัฒนาที่ ไม่เพียงพอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นวิถีทางเป็นวิถีชีวิตข้าราชการนะครับมีมาก็มีไปเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ ฝากให้น้องๆทุกคนที่ ได้เป็นครูผู้สอนไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านระเบิดตะหิงเองหรือโรงเรียนอื่นนะครับก็ เรานั้น นะครับมีหน้าที่นะครับมีจิตวิญญาณนะครับให้มีจิตวิญญาณในการที่จะพัฒนางานสอนพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างเยาวชนเพื่อสร้างเด็กเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้แก่สังคมและประเทศชาติผมมองดูแล้ว มีอาชีพเรา นะครับ เป็นอาชีพหลักที่จะพัฒนาคนได้ดีที่สุดนะครับทุกท่านจงภูมิใจว่าอาชีพครูเรานั้นเป็นอาชีพที่สังคมต้องการแน่นอนและต้องการมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ นะครับ คติการทำงานนะครับที่กับผมปฏิบัติและก็อยาก ฝากเป็นข้อคิดกับทุกท่านนะครับ ก็คือว่า พวกเรานั้นได้รับการศึกษามาดีจะทำอะไรนั้นเราก็คิดไตร่ตรองมาดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านปฏิบัติให้มากๆนะครับนั่นก็คือทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำนะครับ อย่าให้ความคิดของเราเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเราจะต้องสร้างความคิดของเราให้เป็นความจริงให้สำเร็จให้ได้ นะครับถ้าเป็นภาษาเขมร นะครับก็ว่า นะครับว่า รัวเธอ แต่มันเธอรัว หมายความว่า ต้องทำงานเยอะๆแต่อย่าทำแบบไม่ได้ใช้ความรู้ความคิดอะไรเลยจะเสียประโยชน์เปล่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขมีความเจริญนะครับมีพละกำลังกายกำลังความคิดในการพัฒนาการศึกษาของชาติไทยให้เจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับโชคดีทุกท่านครับ
พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ ศิษย์เธอทูลไว้พร้อมทดแทนพระคุณครู
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางอัญรัตน์ศรีดาธรรมค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2505 อายุ 60 ปีค่ะสำหรับการรับราชการนะคะ ก็เริ่มที่โรงเรียนบ้านยางเทิง ตำบลยางสะโพลุม อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2525 ค่ะ อยู่ที่นั่นก็ประมาณ 2 ปีนะคะ ก็สอบ ใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษเรา และก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านตาอุดเมื่อพ.ศ. 2528 งานที่รับผิดชอบอยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็ด้านการสอนจะสอนอยู่ระดับม.ต้นนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ทีนี้ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นหัวหน้างานการเงินนะคะ ด้านงบประมาณของโรงเรียนค่ะ เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ดิฉันก็ ขอบคุณคณะครู ทุกท่านนะคะ และก็ผู้บริหารที่ให้ความร่วมมือในการทำงานใน ทุกๆด้านนะคะสำหรับดิฉันนะคะก็ขอฝากแนวทางในการทำงานนะคะ คือการทำงานเราต้องมีวินัยแล้วก็ความซื่อสัตย์ในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะการทำในเรื่องของงบประมาณโรงเรียนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะคะทำงานด้วยใจรักแล้วก็อย่างมีความสุขค่ะ
ให้เราหา
ขอขอบคุณค่ะ
แสงแดดสายลมสอนให้เราหาบ้านอยู่ ความหิวสอนให้เรากินไก่กินปลากินปู ธรรมชาติเป็นครูสอนให้ต่อสู้ดิ้นรน กล้วยไม้ สายพันธุ์นั้นมาจากป่า สอนให้เรารู้ว่าออกดอกช้าหนึ่งปีมีหน มันออกดอกช้าแต่ออกมางามตาเหลือล้นคล้าย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนันทนิตปุยติค่ะ เกิดวันอังคารค่ะ วันอังคารวันที่ 30 มกราคม 2505 อายุ 60 ปี 6 เดือน สำหรับนะคะการทำงานการเริ่มรับราชการนะคะ ก็หลังจากที่เรียนจบในสาย วิชาชีพนะคะ จบปวชค่ะ เป็นครูปวชรุ่นสุดท้ายนะคะ ที่ทางจังหวัดศรีเกษประกาศรับสมัครครูปวช ปี 2524 ค่ะ ก็ได้มาสอบบรรจุนะคะโดยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าตัวเองจะเดินทางสายนี้ เพราะว่าลำดับเริ่มแรกที่เรียนทางด้านสายวิชาชีพก็ตัวเองก็อยากเป็นนักพัฒนากร ก็อยากทำงานทางด้านการปกครองตาม คุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อทำงานราชการในสายการปกครองนะคะ แต่พอดีปีนั้นไม่มีการสอบแต่ของจังหวัดศรีสะเกษก็มีการสอบบรรจุครูปวช เราก็ไม่รู้ว่าครูปวชคืออะไรแต่ก็มาสอบนะคะในปีนั้นคือ ปี 2524 จบปวช พอดีก็มาสอบที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในชีวิตไม่เคยสอบได้ สมัยเรียนนะคะไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งสักทีแต่สอบบรรจุค่ะได้ที่หนึ่งค่ะ <laughs> ค่ะ ก็บรรจุในระครูหนึ่งระดับหนึ่งที่โรงเรียนบ้านระเบิกตาฮีงค่ะในวันที่ 1 พฤษภาคม 2524 ค่ะ ก็เป็นครูที่นั่นนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายไป ที่ ฝึกค่ะแล้วก็อยู่ที่จากบ้านฝึกก็มาที่โรงเรียนบ้านตาอุดจนถึงณปัจจุบันจนเกษียณณปัจจุบันนี้แหละค่ะ อายุราชการนะคะก็ทำงานรับราชการตั้งแต่อายุ 19 ปีเนาะค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 60 ก็อายุราชการก็ เท่าไหร่คะ 41 ปี <laughs> ค่ะสำหรับในโอกาสเกษียณนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คณะกรรมการกลุ่มคณะครูนะคะแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูทุกคนนะคะทุกท่านที่ได้ จัดงานเกษียณในปีนี้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะด้วยในสภาวะในสภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะในเรื่องโรคหรือเรื่อง อะไรต่างๆนะคะก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะที่ได้มี การแสดงมุทิตาจิตในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่าน ประธานกลุ่มคณะกรรมการบริหารของกลุ่มและก็พี่น้องเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านนะคะก็เป็นความดีใจนะคะสำหรับในชีวิตที่บอกว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเรียนในด้านครูสายครู แต่ก็ได้ ตั้งต้นตั้งหน้าตั้งใจทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เพื่อถ่ายทอดให้กับเด็กที่ไม่รู้จนมาถึงณปัจจุบันนี้ก็นับว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะจากครูไม่มีวุฒิ <laughs> นะคะก็มาสอบวิชาชุดพกสพมแล้วก็เรียน เสาร์อาทิตย์ในระดับคบครุศาสตร์บัณฑิตนะคะในเรื่องของการวัดผลประเมินผล นะคะ แล้วก็ได้มาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในเรื่องของหลักสูตรและการสอนค่ะ ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับ คนที่ไม่ได้เรียนครูแล้วมาเป็นครูจนได้สร้างลูกศิษย์ลูกหานะคะ จน แทบจะทุกสาขาวิชานะคะแทบนับไม่ถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจค่อนข้างจะเยอะหรือแม้กระทั่ง ดำรงชีพดำรงชีวิตนะคะในวิถีชนบทอย่างเช่น เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งใน วิถีชีวิตของความเป็นครูคนหนึ่งณปัจจุบันถามว่าเป็นครูแค่ไหนค่ะเด็กบอกว่ายายค่ะครูยายก็มีค่ะทวดก็มี <laughs> สรุปแล้วก็คือถ้าเด็กโตๆนะคะก็จะเรียกว่าครูยายนิดโอเคค่ะหรือเด็กณปัจจุบันก็เรียกแม่บ้างอะไรบ้างก็คือไม่คิดว่าจะเป็นแค่ครู คนแรกของลูกศิษย์ลูกหานะคะมาถึงณปัจจุบันถามว่าครูแค่ไหน สอนจะมีความภาคภูมิใจที่สุดก็คือสอนเด็กที่อ่าน ไม่ได้เขียนไม่ได้ให้เขารับรู้และอ่านออกเขียนได้ที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถสื่อสารแล้วก็ดำรงตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ตลอดถึงการ ทดสอบสมรรถภาพในเรื่องต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องการอ่านการเขียนที่ภาคภูมิใจที่สุดสำหรับในชีวิตของตัวเองก็คือมาสอนในระดับป.6 แล้วเด็กสามารถสอบนะคะวัดผล โอเน็ตนะคะ ภาษาไทยใน ระดับชั้นป.6 สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกันหลายครั้งนะคะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะได้ทุ่มเทได้เสียสละเวลาทำเพื่อลูกเพื่อหลานนะคะกระทั่งบางครั้งตีหนึ่งตีสองนะคะด้วยความที่เราไม่รู้เราก็ต้องมานั่งนะคะมาลุกขึ้นมาดูข้อสอบนี้มันคืออะไรข้อความนี้คืออะไรนะคะก็ต้องมา ดูเพื่อที่จะเอามาสอนลูกสอนหลานนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเขารู้สามารถที่จะไปต่อได้นะคะแล้วก็ เด็กมีเด็กคนหนึ่งนะคะที่สอนมาแล้วสามารถที่จะไปสอบเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองอยู่นะคะที่ว่าโรงเรียนเรานะคะเตาอุดของเรานะคะอันนี้ไม่ได้เฉพาะที่ว่าคุณครูนันทนิตคนเดียวนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีพื้นฐานใช่ไหมคะก็พื้นฐานก็มาจากคุณครูอนุบาลไล่มาจนถึงเรานะคะแต่รู้สึกว่าส่วนมากถ้าเป็นในระดับทั่วๆไปก็ป.6 ก็จะเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนแต่ที่นี่ป.6 เราก็จะส่งต่อแต่ก็มีบางส่วนที่เด็กๆเขาหรือเป็นความต้องการของผู้ปกครองที่จะไปศึกษาต่อที่อื่นก็ไม่เป็นไรนะคะเตาอุดก็ไม่ว่านะคะแต่ ผลผลิตนะคะ เป็นความภาคภูมิใจที่สุดก็คือเด็กสามารถที่จะไปศึกษาต่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทนะคะอยู่ในข้างนอกแต่เราก็สามารถที่จะไป เทียบกับโรงเรียนในเมืองในอะไรต่างจังหวัดได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งในความชื่นชอบของตัวเองนะคะถ้า รุ่นก่อนๆก็จะทราบว่าชอบวิ่งอยู่กลางสนามอยู่ข้างขอบสนามนะคะนั่นก็คือได้เป็นโค้ชกีฬานะคะสนับสนุนส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกีฬาฟุตบอลบอกว่าเขารู้จักทั่ว <laughs> คือเป็นคนที่ชอบนะคะชอบก็สนับสนุนส่งเสริมมาทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น นะคะ ความ คิดเห็นต่างๆที่สะท้อนกลับมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ตัวเรา แล้วก็อยากจะฝากไปถึงนะคะน้องๆนะคะ หรือ ลูกศิษย์นะคะเพราะว่าตอนนี้มีลูกศิษย์หลายคนแล้วที่อยู่ในกลุ่มเรา
ครูนั้นจึงยิ่งใหญ่สมคำว่าครู ครูนั้นจึงยิ่งใหญ่สมคำว่าครู
ไม้เรียวของครูให้ความรู้และความสามารถ มือครูสะอาด สร้างชาติให้งามวิไล นายพลนายพัน